ยังมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ยังช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสามคน เจ้านายเจ้าคุณและเจ้าสมุทรไม่บกพร่อง และได้ฉลองคริสต์มาสปีนี้ ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักพ่อแม่ลูกมีการแจกแลกของขวัญ และดูท่าแม่ปิ่นจะแฮปปี้มากๆ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สุขสันต์ชื่นมื่นกันทุกปีสำหรับครอบครัวของเจเจตริน กับปิ่นเกตมณี แม้ว่าจะจบความสัมพันธ์ชีวิตคู่กันแล้ว แต่มิตรภาพความทรงจำดีๆ ยังมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสามคน เจ้านายเจ้าคุณและเจ้าสมุทรไม่บกพร่อง และในวันฉลองคริสต์มาสปีนี้ยังคงมีโมเมนต์น่ารักน่ารักพ่อแม่ลูกมีการแลกของขวัญกัน ดูท่าแม่ปิ่นจะแฮปปี้กับของขวัญที่อดีตสามีมอบให้ไม่น้อย ยิ้มไม่หุบเลยจ้า โดยหนุ่มเจได้แชร์เรื่องราวดีๆนี้เอาไว้ พร้อมระบุด้วยว่า แปลเป็นไทยเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาแลกของขวัญกันทุกปี Merry Christmas